สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงประเด็นสำคัญความเชื่อมโยงและ Easter Egg part ที่ 3 กันต่อ สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ไปชมหนังเรื่องนี้เนี่ย เนื้อหาของคลิปอาจจะมีการเปิดเผยเรื่องราวบางส่วน นอกจากนี้ครับภาพบางส่วนที่ปรากฏในคลิปเนี่ยอาจจะเป็นภาพที่capture มาจากตัวหนังจริงทางโลกออนไลน์นะครับแต่อัคระไม่ได้มีเจตนาที่จะไม่สนับสนุนหนังเรื่องนี้ แต่การนำภาพบางส่วนของหนัง จุดประสงค์เพื่อเป็นการอธิบายให้ตรงจุด เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจรายละเอียดของหนังมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ประเด็นต่อมาครับปีเตอร์ก็ได้เล่าเรื่องราวความรักของเขาที่มีต่อ Gamora ให้กับยูราฟัง ซึ่งก็เป็นการสรุปเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในสงคราม Infinity War รวมถึงเรื่องราวใน Endgame นั่นเองนะครับ แล้วก็ประเด็นที่เขาเนี่ยควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ หลังจากที่ธานอสได้นำ Gamora ไปสังเวยเพื่อเอา Soul Stone ที่ดาวเวอร์เมียมาเนี่ยจนธานอสกลับมาได้เปรียบอีกครั้ง จากการต่อสู้ที่ดาวไททัน จากนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วปีเตอร์ก็หลอกยูราแล้วก็เปิดระบบความดันให้พวกออโกเซนทรีลอยเคว้งอยู่ในออโกสคอปนะครับนั่นก็ทำให้เหล่า Guardian สามารถหนีออกมาได้ ซึ่งฉากที่ออโกเซนทรีลอยอยู่ในออโกคอปก็ทำให้นึกถึง Guardian ภาคแรกครับ ที่เหล่า Guardian พยายามจะหนีออกจากคุกคิว และ Rocket ก็ได้ทำให้ทหารของโนวาลอยตัวไม่สามารถบังคับตัวเองได้ จนพวกเขาหนีออกมาจากที่นั่นได้สำเร็จ ประเด็นต่อมาครับดูเหมือนว่า High Evolutionary พยายามจะทำตัวเองให้เหมือนเป็นพระเจ้าในการรังสรรค์ดาวเคราะห์ที่เกิดจากน้ำมือของเขามากมาย โดย Gamora บอกว่าดาวเคราะห์ที่ High Evolutionary ได้สร้างขึ้นมานั้นก็คือ ดาวซีโรเนียน ดาวเอนิเมน และก็ดาวเซวาเรียนครับ เราเคยเห็นชาวซีโรเนียนมาแล้ว ในเครดิตของหนังเรื่อง Thor The Dark World นะครับ ที่ชาวซีโรเนียนนั้นเป็นของสะสมของ The Collector ที่ดาวโนแวร์ รวมถึงในฉากหนึ่งที่ช่วงเริ่มต้นที่ดาวแซนดราครับ เราก็จะได้เห็นชาวซีโรเนียนนั่งอยู่ที่ดาวแซนดราด้วย ซึ่งรูปลักษณ์ของพวกเขาเนี่ยก็เหมือนเป็นมนุษย์ที่มีแผ่นปิดปาก ใน comic นั้นนะครับ ชาวซีโรเนียนเป็นเผ่าพันธุ์ที่ได้รับพลังจากรังสีของดวงอาทิตย์ ส่วนเอนิเมนนั้นเนี่ยไม่ได้ปรากฏให้เราได้เห็นอย่างจริงจังนะครับ แต่ใน comic พวกเอนิเมนเป็นเผ่าพันธุ์ที่เป็นผู้รับใช้ของ High Evolutionary ซึ่งดูแล้วเนี่ยก็มีลักษณะเหมือนชาวเมืองใน Counter Earth แต่เป็นอีกเวอร์ชั่นที่มีความ dark กว่านั่นเอง ต่อมาครับหลังจากที่เหล่า Guardian ได้นำไฟล์ของรหัส 89P13 มาได้สำเร็จ ทุกคนก็กลับไปที่ยานเพื่อนำไฟล์ไปค้นหารหัสปลดล็อกสวิตช์สังหาร แต่ปรากฏว่ามีโค้ดบางส่วนหายไปเมื่อเร็วๆนี้ครับทำให้ไม่สามารถช่วยชีวิตเจ้า Rocket ได้ ซึ่ง Nebula เนี่ยตรวจสอบแล้วนะครับ ว่าคนที่นำโค้ดบางส่วนไปก็คือทิว ที่แสดงโดยนิโก้ซานโตสเขาทำหน้าที่เหมือนตำแหน่งเป็น The Recorder หรือผู้บันทึกนั่นเองครับ นั่นหมายความว่ารหัสส่วนที่เหลือที่อยู่ที่ทิวนั้นเนี่ยปีเตอร์จะต้องไปเอามาให้ได้ และปีเตอร์ก็จำได้ว่าเขาเนี่ยได้เดินชนกับทิวในออโกสคอปด้วยนั่นเอง และเหมือนว่าทิวตอนนี้กำลังอยู่ที่พิกัดใหม่ที่ดาวเคาน์เตอร์เอิร์ธจึงทำให้เหล่า Guardian ต้องมุ่งหน้าไปที่เคาน์เตอร์เอิร์ธในเวลาต่อมาครับ ซึ่งฉากที่ปีเตอร์ยืนคิดอยู่ที่หน้ายานโบวีณตอนนั้นเนี่ยเขากำลังฟังเพลง Do You Realize ของวง The Flaming Lips ครับ ซึ่งวงนี้ก็เป็นวง Psychedelic Rock สัญชาติอเมริกัน ดังในช่วงยุค 80 ถึงยุค 90 นั่นเองนะครับ จากนั้นต่อมาเนี่ย Drax ก็ได้เข้ามาคุยกับปีเตอร์ แล้วก็บอกว่าเขาได้รู้การอุปมาอุปไมยมากมาย ซึ่งเขาก็ได้เปรียบเทียบหัวของ Gamora กับใบบัว เพราะมันเนี่ยเป็นสีเขียวเหมือนเธอ รวมถึงการอุปมาอุปไมยอื่นๆ ซึ่งก็ทำให้อัครานึกถึงฉากในภาคแรกก่อนที่พวกเขาจะหลบหนีออกมาจากคุกคิวได้นั่นเองครับ
ข้าไม่ได้มีนามตามที่เจ้าเรียกเมื่อกี้
อุปมาอุปไมยนะเพื่อน
เผ่าพันธุ์เขาพูดกันในยะเดียว อุปมาอุปไมยไม่เข้าหัว
ปฏิกิริยาของข้าน่ะมันไว
ฉันต้องมาตายท่ามกลางพวกปัญญาอ่อนที่สุดในกาแล็กซี่เหรอนี่
อีกฉากหนึ่งเนี่ยในฉากที่ราชินี Ayesha กับ Adam Warlock ไปที่ออโกคอปแล้วก็ได้จับตัวทีม Ravagers ได้คนหนึ่ง ซึ่ง Ayesha ก็ได้สั่งให้ Adam Warlock ใช้พลังทำลายเขานะครับ แน่นอนว่าในระหว่างนั้นเนี่ยผู้ดูแลระบบครัวครับกำลังรับประทานหัวยาโรนี้ ซึ่งถ้าใครจำได้เนี่ยหัวยาโรปรากฏครั้งล่าสุดในซีรีส์ I Am Groot วางอยู่ข้างๆกระถางน้องกรูทซึ่งเราก็จะเห็นหัวยาโรเริ่มสุกขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่น้องกรูทกำลังเติบโตอยู่ อีกฉากหนึ่งครับที่ยานมิลาโนใน Guardian ภาคที่2เนี่ย Nebula ได้ขอกินหัวยาโรกับ Gamora แต่ Gamora ก็บอกว่ามันยังไม่สุก
หิวเหลือเกิน ช่วยแบ่งรากยาโรให้ข้าบ้างสิ
ไม่ มันยังไม่สุกดี และข้าเกลียดเจ้า
เกลียดข้าเหรอ
แล้วก็มีซีนหนึ่งที่เธอได้กินนะครับ สงสัยคงจะอยากกินมากๆ พอมันไม่สุกเนี่ยเธอก็ถุยทิ้งไปเลยฮะ
ไงหวัดดีหนุ่มๆ มันยังไม่สุกนะ
ต่อมาครับเมื่อ High Evolutionary ได้บอกกับ Rocket ถึงความสำเร็จของการนำเรื่องปัญหาเซมิโนโปรตีนจากการทดลองทำให้เขาเนี่ยสามารถวิวัฒนาการสิ่งมีชีวิตกลุ่ม 90 ได้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งเป้าหมายของเขาก็คือนำสิ่งมีชีวิตกลุ่ม 90 ไปอยู่ที่ Counter Earth ครับและขั้นตอนต่อไปก็คือ เขาจะนำสมองของ Rocket มาศึกษาต่อว่าทำไมเจ้า Rocket ถึงได้ฉลาดได้เพียงนี้ โดยเขาบอกกับ Rocket ว่ากลุ่ม 89 จะถูกฆ่าทิ้งทั้งหมด และไม่สมควรได้อยู่ที่ดาว Counter Earth ครับนั่นทำให้เจ้า Rocket รู้สึกเหมือนฝันสลาย และหาทางไปช่วยเพื่อนๆ เพื่อหลบหนีออกจากที่นั่นนะครับ โดยเขาเนี่ยได้สร้างคีย์การ์ดเพื่อปลดล็อกกรงออกมา และมีแผนที่จะนำพาเพื่อนๆ ออกมาจากที่นรกแห่งนี้ให้ได้ จากนั้นเนี่ยเหล่า Guardian ก็กำลังมุ่งหน้าไปที่ดาว Counter Earth โดยเป็นเพลง We Care A Lot ของวง Faith No More ดังขึ้นนะครับ ซึ่งวงนี้ก็เป็นวงร็อกสัญชาติอเมริกันดังในช่วงยุค 80 นั่นเอง เมื่อเหล่า Guardian เข้าสู่ Counter Earth เราได้เห็นเหมือนอนุสาวรีย์ของ High Evolutionary กำลังอุ้มลิงตัวหนึ่งอยู่ ซึ่งก็เป็นการเลียนแบบเทพีเสรีภาพของอเมริกาครับ อนุสาวรีย์นี้ก็เป็นการแสดงให้ชาวเมืองเห็นว่า High Evolutionary นั้นตนเองเปรียบเสมือนเป็นผู้พิทักษ์ นอกจากนี้ครับ Nebula ยังบอกว่าแรงโน้มถ่วงของ Counter Earth นั้นเทียบเท่ากับดาวแซนด้า-1บรรยากาศต่างๆของ Counter Earth นั้นเหมือนกับโลกของเรามากครับ เมื่อยานลงจอดที่ Counter Earth สิ่งมีชีวิตที่วิวัฒน์ที่กลายเป็นพวก Humanimal ทั้งหมดต่างแปลกใจ ซึ่งบรรยากาศและการแต่งกายของพวกเขาก็เหมือนกับคนในโลกในยุค 1980 ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ปีเตอร์ถูกลักพาตัวโดย Yondu นั่นเองนะครับ เมื่อเหล่า Guardian ได้พบกับชาวเมือง ก็เกิดความชุลมุนเล็กน้อยเนื่องจาก Drax เนี่ยไปปาลูกบอลใส่หน้าเด็กอย่างแรง โดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจนะครับทำให้คนในเมืองคิดว่าเหล่า Guardian จะมาทำร้ายพวกเขา ก่อนเหตุการณ์จะสงบลงได้เนี่ยกรูทก็ต้องแปลงร่างขยายตัวเอง ให้ดูใหญ่ขึ้นและก็น่ากลัวมากขึ้น เราจะได้เห็นการแลบลิ้นของกรูทดูฮาไปอีกแบบนะครับ ซึ่งในตอนท้ายในฉากเครดิตเนี่ยเราก็ได้เห็นกรูทในร่างที่ใหญ่กว่านั้น เหมือนจะเป็นกรูทตัวเต็มวัยน่าเกรงขามเลยทีเดียวครับ ต่อมาครับฉากหนึ่งที่ชาวเมือง Counter Earth ได้ให้เหล่า Guardian เข้าไปที่บ้าน เราก็จะได้ยินเพลงหนึ่งปรากฏขึ้นชื่อเพลงว่าโทอินุโนะคานิวาลของศิลปินชาวญี่ปุ่นที่ชื่อว่ากิโมโตะอิฮาระนะครับ ซึ่งเขาก็มีฉายาในวงการดนตรีว่าอีเฮมิกซ์ซึ่งเพลงนี้เนี่ยใช้เสียงสังเคราะห์ทั้งหมด ก็ทำให้เพลงนี้เข้ากับบรรยากาศของชาว Counter Earth ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ในขณะที่เหล่า Guardian พยายามหาทางไปเอารหัสโค้ดที่เหลืออยู่กับทิวนะครับครอบครัวของชาว Counter Earth ก็ได้บอกว่าทิวแล้วก็นักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆ อยู่ที่ฐานปฏิบัติการตรงแม่น้ำอีกฝั่งหนึ่งของ Counter Earth ในเวลาเดียวกัน Gamora ก็อยู่ที่ยานโบวี่พร้อมกับร่างของเจ้า Rocket ในช่วงเวลานั้น Gamora ก็ได้เดินไปเห็นกระเป๋าของปีเตอร์ครับซึ่งเราก็ได้เห็นกระเป๋าเป้ของปีเตอร์ล่าสุดในซีรีส์ I Am Groot แน่นอนว่า Gamora ได้ค้นกระเป๋าปีเตอร์ไปเจอรูปโพลารอยด์ใบหนึ่งที่มีรูปแม่ของเขาคุณตาของเขารวมถึงปีเตอร์ตอนเด็กนะครับ นอกจากนี้เนี่ยในกระเป๋าก็ยังมีโปสการ์ดของตัวละครอัฟซึ่งก็ทำให้เราได้นึกถึงสติกเกอร์ของอัฟที่ติดอยู่ที่เครื่องเล่นเทป Awesome Mix Volume 1 ในยานมิลาโนรวมถึงหนังสือการ์ตูนอัฟนี้นะครับน้องกรูทจากซีรีส์ I Am Groot เนี่ยก็ได้หยิบออกมาจากกระเป๋าของปีเตอร์ด้วยนั่นเอง นั่นก็หมายความว่าตอนเด็กเนี่ยปีเตอร์ชอบตัวละครอัฟมาก และตัวละครตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวละครของ Marvel อัพก็มีซีรีส์ comic ของตัวเอง และก็เคยปรากฏใน comic หรือ Infinity Gauntlet ด้วยนะครับ ซึ่งฉากที่ Gamora เดินเข้าไปดูร่างของ Rocket ก่อนจะไปค้นกระเป๋าเป้ของปีเตอร์ ที่เครื่องเล่นซูนครับก็เปิดเพลง I'm Always Chasing Rainbow ของศิลปิน Alice Cooper นะครับศิลปินเชื้อสายอังกฤษสัญชาติอเมริกัน เพลงนี้อยู่ในอัลบั้ม Alice Cooper Goes to Hell ดังในช่วงปลายยุค 70 ถึง 80 ครับ ฉากนี้เนี่ย Gamora เพิ่มเสียงเพลงนี้ให้ดังขึ้น แล้วก็เดินไปสำรวจรอบๆยาน จนไปเห็นเป้ของปีเตอร์นั่นเองนะครับ ในระหว่างที่เพลง I'm Always Chasing Rainbow ดังอยู่เนี่ยปีเตอร์ Nebula และกรูทได้ขับรถของชาว Counter Earth มุ่งหน้าไปที่ฐานปฏิบัติการของ High Evolutionary ครับ พวกเขาเนี่ยได้เห็นจุดด่างพร้อยของสังคมที่นั่น เห็นชาวเมืองหัวปลาหมึกกับพวกหัวแมลงกำลังพัวพันกับยาเสพติดอยู่ ซึ่งหัวปลาหมึกแสดงโดยเดนโรเบิร์ตเดดิเอโกซึ่งเขาเคยรับบทเป็น Predator ในหนังเรื่อง Prey ด้วยนะครับ ซึ่งก็หมายความว่าจุดบอดของสังคมนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ High Evolutionary ไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมของชาวเมืองที่เกิดขึ้นในปัจจุบันได้ครับ ต่อมาครับในฉากหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นเด็กสาววิ่งวนในล้อที่ High Evolutionary กำลังทดสอบสมรรถภาพร่างกายของเธออยู่ นั่นก็คือตัวละครที่สำคัญคนหนึ่งในอนาคต เด็กคนนี้คือไฟล่าในช่วงท้าย End Credit โดย High Evolutionary ก็บอกว่าเด็กคนนี้ใช้พลังงานเพียง 30 แคลอรี่ต่อวัน และก็นอนหลับเพียง 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ซึ่งนักแสดงที่มารับบทเป็นไฟล่านั้นก็คือสาวน้อยที่ชื่อว่าไคเซนครับ ใน comic ตัวละครไฟล่าเวล เคยเป็นสมาชิกของเหล่า Guardian of the Galaxy อยู่ยุคหนึ่ง เธอเคยครอบครอง Quantum Band และกลายเป็นคัวซาหลังจากที่คัวซาคนแรกเสียชีวิตไป และเธอเองเนี่ยก็ยังมีฉายาเป็นกัปตันมาเวลจากอีกจักรวาลหนึ่งด้วย นอกจากนี้เนี่ยเธอยังเป็นคนรักของลูกสาวของ Drax ที่ชื่อว่ามูนดราก้อน แน่นอนว่าในฉากเครดิตนั้น เราได้เห็นไฟล่ากับพลังที่มีความคล้ายกับพลังของกัปตันมาเวลด้วยนะครับ ซึ่งก็น่าสนใจมากว่าตัวละครตัวนี้ในอนาคตจะไปต่อยังไงในจักรวาล MCU ก่อนที่เราจะไปฟังรายละเอียดต่อไปนะครับอัคราก็มีโปรโมชั่นจากสปอนเซอร์มาแนะนำใครที่ชอบดูหนังแล้วก็ซีรีส์จากทาง Netflix และอยากดูแบบพรีเมียมอัคราแนะนำ Netflix Premium ครับ จากทีมงานของ NF Theater ซึ่งก็สามารถสมัครได้ในราคาเพียง 129 บาทต่อเดือน จากปกติ 419 บาท มีทั้งหนังและก็ซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง คอหนังอย่างเราไม่ควรพลาดครับ โดยเฉพาะซีรีส์ไทยเกาหลี รายการทีวีโชว์สารคดีแอนิเมะสุดมัน ก็มีให้รับชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มและก็ทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา โดยประวัติการดูก็ไม่หาย มีแอดมินดูแลเราตลอดอายุการใช้งาน แล้วก็สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ไม่ต้องหารกับเพื่อนอีกแล้ว พิเศษเลยตอนนี้สำหรับคนที่บอกว่ามาจากช่อง Akara Channel นะครับลุ้นรับเงิน 10,000 บาททุกสิ้นเดือน หากใครสนใจสามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอได้เลยครับ อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับทาง NF Theater นะครับ ต่อมาครับเมื่อปีเตอร์ขับรถเดินทางมาถึงที่หน้าฐานปฏิบัติการของ High Evolutionary เนี่ยทั้ง 3 คนก็ได้พบกับวาพิกและเบอร์ฮิมอสที่คอยกันอยู่ที่ด่านหน้า ซึ่งวาพิกนั้นให้เสียงโดยจูดี้เกียร์ครับนักแสดงที่เคยรับบทเป็นอดีตภรรยาของสกอตแลงแม่ของแคสซี่นั่นเอง ส่วนเบฮิมอสนั้นให้เสียงโดยเรนันโดฟาเบเล่ซึ่ง 2 ตัวนี้นะครับไม่ยอมให้ Nebula เข้าไปยังฐานทัพ แต่ให้กรูทกับปีเตอร์เข้าไปได้ และก็ทำให้ทั้งสองได้เผชิญหน้ากับ High Evolutionary สักทีครับ ต่อมาครับฉากย้อนอดีตครั้งสุดท้ายของ Rocket นั้นเป็นช่วงเวลาที่สะเทือนใจมาก เพราะเมื่อ Rocket ได้ปล่อยเพื่อนออกจากกรงขังทุกตัวด้วยคีย์การ์ดที่เขาได้สร้างขึ้น ทุกคนเนี่ยเหมือนจะมีความหวังแล้วก็เป็นอิสระ แต่สุดท้ายแล้วเสียงปืนก็ดังขึ้น ทำให้ Lylla จบชีวิตลงจากปืนของ High Evolutionary นั่นเองนะครับ Rocket สะเทือนใจสุดชีวิตกรีดร้องอาลัยเหมือนเป็นบ้าต่อหน้าร่างของ Lylla สุดหัวใจ ในขณะเดียวกันก็ถูกเย้ยหยันอย่างไร้ความปราณีจาก High Evolutionary นะครับ Rocket โกรธมาก ใช้ความคมของคีย์การ์ดฟันไปที่หน้าของ High Evolutionary จนไม่เหลือเค้าหน้าเดิม นั่นจึงเป็นเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยสร้างหน้าใหม่ขึ้นมา และก็ยึดไปที่ใบหน้าเหมือนกับหน้ากากขึงเอาไว้ เพื่อปกปิดความเสียหายเก่าที่ Rocket ได้ทำไว้กับเขานั่นเองครับ ต่อมาครับจากการสนทนาระหว่างปีเตอร์กับ High Evolutionary นั้น เขาบอกว่าเขาเคยมาที่โลกของเราเมื่อหลายปีก่อน ผู้คนบนโลกเนี่ยมีจิตวิญญาณที่ยอดเยี่ยม มีศิลปะ มีดนตรี มีวรรณกรรมมากมาย ดังนั้นเนี่ย High Evolutionary เองจึงเอาโลกมาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรพสิ่งต่างๆของเขา สิ่งเหล่านี้นะครับเห็นได้ชัดเจนจาก Guardians of the Galaxy Holiday Special ที่เทศกาลคริสต์มาสของคนบนโลกสามารถสร้างความสุขให้กับชาวดาวโนแวร์ได้ รวมถึงใน Eternal ครับ ชาวโลกเองเนี่ยทำให้เหล่า Eternal ต่างหวงแหน และไม่ยอมให้โลกถูกทำลาย พวกเหล่า Eternal จึงต้องคิดหาวิธีการเพื่อที่จะยุติการอุบัติของ Celestial Tiamat นั่นเอง จากนั้นครับ High Evolutionary ทราบพิกัดของ Rocket นะครับจึงทำให้วาพิกเนี่ยไปนำตัว Rocket มาหาเขาให้ได้ อีกทางฝั่งหนึ่งเนี่ย Adam Warlock ก็มุ่งหน้าไปที่ยานโบวีเช่นกัน เนื่องจากหนึ่งในสมาชิกของกลุ่ม Ravager นั้นถูกอดัมสังหาร แต่ Gamora ไม่รู้ว่าเขาตายแล้วครับ เธอส่งสัญญาณไปหาเขาจนทำให้ราชินี Ayesha สามารถรับรู้ตำแหน่งของ Gamora เนื่องจาก Ayesha ต้องการตัว Rocket มาด้วยเช่นกัน เพื่อเอาตัว Rocket ไปให้ High Evolutionary อีกทางนะครับ เมื่อวาพิกได้ตัว Rocket ก็ได้แจ้งมาที่ศูนย์ใหญ่ว่าได้เป้าหมายแล้วทำให้ High Evolutionary พร้อมจะออกไปจาก Counter Earth แล้วก็ระเบิดทำลายดาวดวงนี้ต่อมาครับ Gamora เนี่ยไม่ยอมให้วาพิกเอาตัว Rocket ไปนะครับ ต่อจากนั้นเนี่ยอดัมก็บินมาถึงยานโบวีพร้อมกับน้องเบิร์ฟซึ่งก็ทำให้เกิดการแย่งชิงตัว Rocket กัน อดัมก็ได้สังหารวาพิก ระหว่างนั้นเนี่ย Gamora หอบร่าง Rocket วิ่งหนีออกจากยานครับ ซึ่งก็เป็นขณะที่ดาวกำลังจะระเบิด นั่นก็ทำให้ไม่มีใครสามารถแย่งชิงตัวเจ้า Rocket ไปได้ ขณะที่ดาวเคาน์เตอร์เอิร์ธกำลังระเบิดนั้นเนี่ย Adam Warlock ก็ได้นึกขึ้นได้ว่าแม่ Ayesha กำลังอยู่ที่อีกฝั่งหนึ่งและก็น่าจะได้รับอันตรายครับ เขาจึงบินไปหาแม่ Ayesha เพื่อไปช่วยเธอ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ทันการ แรงระเบิดทำให้ราชินี Ayesha ตายไปต่อหน้าอดัมจนเขาเนี่ยกระเด็นมาที่ยานโบวีและก็สลบต่อหน้า Gamora ทำให้ Gamora จับอดัมขังไว้ในห้องหนึ่งที่ยานโบวีนั่นเองครับต่อมาครับฉากที่กูดและปีเตอร์เข้าปะทะกับ High Evolutionary รวมถึงเจ้าหน้าที่ทั้งหมดของเขาเนี่ยทำให้ปีเตอร์กระโจนตัวลงมาจากฐานของ High Evolutionary พร้อมกับทิวที่เป็นเจ้าหน้าที่ Recorder ของเขากรูทเองก็ได้กระโจนตัวตามมาเพื่อไปช่วยปีเตอร์ จากนั้นเนี่ยกรูทก็ไปจับตัวปีเตอร์กลางอากาศ และก็ได้ใช้ร่างกายของมันแปลงให้เป็นปีกทั้งสองข้างล่อนลงมาอย่างปลอดภัยดูแล้วเท่มากๆนะครับดูไปแล้วเนี่ยฉากที่น้องกรูทไปช่วยปีเตอร์ควิล ก็นึกถึงฉากของโทนี่สตาร์กที่โดนโลกิโยนออกจากตึก Avenger Tower นะครับ แล้วเครื่อง set up ชุดสูทของเขาก็พุ่งออกมาหาเขากลายเป็นเกราะไอรอนแมนช่วยชีวิตเขานั่นเองครับ อีก Easter egg หนึ่งที่คลับคล้ายคลับคา ฉากตอนที่ Drax สู้กับอดัมเนี่ย และ Drax ก็พูดว่าหาเรื่องคนตัวเท่ากันสิ ฉากเนี้ยทำให้เรานึกถึงฉากที่บักกี้ไปช่วยสตีฟโรเจอร์ที่ซอกตึก ซึ่งตอนนั้นเนี่ยสตีฟยังไม่ได้เป็น super soldier เลย ซึ่งคำพูดของบักกี้ก็มีความคล้ายกับคำพูดของ Drax ในสถานการณ์นั้นเลยครับ
เฮ้ เก่งกับคนที่มันตัวเท่ากันหน่อยสิ
ต่อมาครับเมื่อกรูทพาปีเตอร์และทิว landing ลงไปที่พื้นเนี่ยขณะเดียวกันครับ Gamora ได้สัญญาณจากปีเตอร์ก็ขับยานมารับอย่างทุลักทุเล ก็ทำให้ปีเตอร์สามารถเอาอุปกรณ์ที่อยู่บนหัวของทิวมาปลดล็อกสวิตช์สังหารของ Rocket จน Rocket รอดชีวิตนั่นเองนะครับก่อนที่ Rocket จะรอดชีวิตและฟื้นขึ้นมาเนี่ยเหมือนเราจะได้เห็น Rocket อยู่ในโลกหลังความตายใน MCU นั้นก็ได้นำเสนอมิติหลังความตายในหลายรูปแบบด้วยกันครับโดยเทพีเทโอเดตอธิบายว่าประสบการณ์ชีวิต วัฒนธรรม ศาสนา รวมถึงจิตใต้สำนึกทำให้มิติหลังความตายของแต่ละคนนั้นแตกต่างกันครับ เช่นที่วากันดาก็จะมีลานบรรพบุรุษ หรือเราจะเห็น Soul World ของโลกมณีวิญญาณ ที่ธานอสและโทนี่สตาร์กได้เข้าไปอยู่หลังจากดีดนิ้ว หรือดินแดนดูอัดในซีรีส์มูนไนท์รวมถึงดินแดนวัลฮาลาใน Thor Love and Thunder
ปรโลกมันไม่ได้มีหนึ่งเดียวอย่างลานแห่งบรรพบุรุษ โอ้ งดงามมาก คนจึงต้องรับรู้ถึงดินแดนนี้ด้วยรูปแบบที่คุ้นเคยของแต่ละคน
อ่าฮะ
โดย Rocket เนี่ยก็ได้เจอเพื่อนรักทั้ง 3 คนในมิติหลังความตายนี้ ประเด็นก็คือตอนแรกเนี่ย Rocket ก็จะไปอยู่ด้วยกับเพื่อนในมิตินี้นะครับ แต่ Lylla ก็มีคำโดนใจที่บอกว่ามือที่สร้างเรามา แล้วเราก็มีมือที่คอยนำทาง หมายความว่า High Evolutionary เนี่ยสร้าง Rocket มาด้วยเหตุผลบางอย่างของเขา แต่ Rocket เองเนี่ยก็มีสมองเป็นมือที่ฉลาดที่นำความพิเศษมาเป็นพลังสู่ตัว Rocket ให้เขาได้สามารถเป็นคนที่พิเศษ และโลกก็ยังต้องการภารกิจต่างๆที่ Rocket จะต้องทำนะครับ นั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้ Rocket ไม่ได้ไปอยู่ในมิติหลังความตายกับเหล่าเพื่อน กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง อีกซีนหนึ่งที่ซึ้งและก็โดนใจมากๆก็คือ ก่อนที่ Rocket และเพื่อนๆจะจากกันในมิติหลังความตายเนี่ย Lylla ก็ได้บอกกับ Rocket ว่าแรคคูนที่รักของเธอเป็นพระเอกของเรื่องนี้มาโดยตลอด ซึ่ง James Gunn เองบอกเป็นในมาเสมอนะครับว่าเจ้า Rocket นั้นคือตัวละครสำคัญ และก็เป็นตัวเอกลับที่เขาชื่นชอบมากที่สุด ซึ่งเมื่อ Lylla พูดคำว่าแรคคูนนี่แหละครับทำให้มันหักมุมทำให้วิญญาณของเขาถูกดึงกลับเข้าสู่จิตปกติ ซึ่งก็ดูเหมือนว่า Rocket ก็ยังไม่ยอมรับกับสิ่งที่คนอื่น มองว่าเขาเป็นแรคคูนในขณะนั้นนั่นเองนะครับอีกทางฝั่งหนึ่งก็คือ Drax กับ Mantis เนี่ยคิดว่าต้องไปช่วยปีเตอร์ที่ฐานของ High Evolutionary เลยไม่ได้มีใครประจำอยู่ที่ยานนอกจาก Gamora ทำให้ Drax กับ Mantis เจอกับ Nebula ที่หน้าฐานทัพนะครับซึ่งณตอนนั้นเนี่ยฐานทัพของ High Evolutionary กำลังจะลอยออกจาก Counter Earth ทั้ง 3 คนก็นึกว่าปีเตอร์และกรูทติดอยู่ในนั้น จึงรีบวิ่งเข้าไปช่วยและกระโดดเข้าไปยังฐานทัพของ High Evolutionary ครับ จากนั้นเนี่ยพวกเขาก็ได้ไปเจอกับเด็กที่ถูกทดลองมากมายในห้องหนึ่ง ซึ่งเด็กเหล่านั้นสื่อสารเป็นภาษาที่ Mantis กับ Nebula ฟังไม่ออก ส่วนใหญ่พูดแต่คำว่าจุ๊บจุ๊บแต่ Drax เนี่ยสามารถเข้าใจและก็สื่อสารกับเด็กๆจุ๊บจุ๊บพวกนั้นได้ทั้งหมดนะครับ เมื่อเจ้า Rocket ฟื้น ปีเตอร์และกรูทก็โอบกอด Rocket อย่างดีใจ ส่วน Gamora เองเนี่ยแอบยิ้มตามด้วยความปิติยินดี ทันใดนั้นเนี่ยสัญญาณจาก Nebula ก็ปรากฏขึ้น จนไม่ได้มีใครสังเกตเนื่องจากกำลังดีใจกับการฟื้นตัวของ Rocket นะครับ เมื่อปีเตอร์ถามถึงว่าทุกคนทางโน้นเป็นยังไงบ้าง Rocket ก็พูดแทรกเข้ามาจน Nebula ชะงักงัน และถามว่านั่นใช่เสียง Rocket หรือไม่ เหตุที่ Nebula ดีใจอย่างมาก จนกลั้นน้ำตาแทบไม่อยู่เนี่ยนะครับ เพราะว่า Rocket กับ Nebula เนี่ยเป็นสองคนที่รอดมาจากเหตุการณ์ใน Infinity War ไม่ได้ถูกธานอส snap และทั้งสองคนนี้ก็ดูแลกันและกันมาตลอดระยะเวลา 5 ปี นั่นจึงทำให้มิตรภาพของทั้งคู่นั้นมีความแน่นแฟ้นกว่าตัวละครอื่นๆของเหล่า Guardian นั่นเอง เอาเป็นว่าพักเบรกสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตาม part ที่ 4 ในคลิปต่อไปครับ ก่อนจบคลิปนี้ไปอัคระก็มีโปรโมชั่นดีๆ มาแนะนำ ถ้าใครสนใจที่จะชม Netflix ราคาถูก อย่าลืม add ไลน์ในการสมัครชม Netflix Premium กับทางทีมงาน NF Theater ที่อัคระก็ได้แปะลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่างนั่นเองครับ หรือจะสแกน QR code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเรา พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ